สวัสดีครับวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ กับรถ BMW ครับ F สามสิบ คันนี้ครับแล้วก็คันนี้เห็นไหมครับว่าติดกับชุดลำโพงครับของ Ground Zero ครับ ต้องบอกว่าลำโพงตัวนี้ตอนนี้มาแรงมากๆครับใครที่ใช้ BMW อยู่เนี่ย ไม่ควรพลาดเลยครับโดยเฉพาะรถ บี เอ็ม คันนี้ครับ เป็นรถของศิลปินดาราชื่อดังครับ นะครับเอามาติดตั้งกับเราโดยที่ให้ความไว้วางใจกับชุดลำโพงชุดนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตอนติดเสร็จแล้วเสียงจะเป็นยังไงนะครับแล้วคันนี้ครับก็กำลังเปลี่ยนลำโพงอยู่ครับตอนนี้ก็ใส่ลำโพง Ground Zero ตรงรุ่นเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังรอทำ tweeter อยู่ครับแล้วนี่ครับวูฟเฟอร์ ใต้เบาะครับเราก็เปลี่ยนเรียบร้อยครับ ผมให้ดูครับนี่คือรถ F สามสิบ ทุกคันนะจำไว้ครับว่าที่ไม่มี tweeter ตรงหูช้างมานะครับ ใต้เบาะนี่จะให้เป็นลำโพงกรวยกระดาษแบบนี้ครับเป็นหกนิ้วเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับแล้วเราเปลี่ยนแทนแล้วเราก็ปิดฝากลับไปอย่างเดิมแบบนี้ครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ นี่ครับ แล้วก็ยึดน็อตครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาฟังกันตอนเสร็จนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง โอเคครับแล้วรถ บี เอ็ม คันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เรามาให้ฟังกันครับ กับรถ F สามสิบ คันนี้ครับ ทุกท่านดูนะครับตอนแรกเนี่ยรถจะไม่มีช่อง tweeter มาครับเราก็จะทำใส่ให้แบบนี้เลยครับ ทุกอย่างจะเข้าช่องเดิมหมดครับ
เดี๋ยวให้ดูเห็นชัดๆเสาไฟอ่า
นี่ครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะให้ฟังเพลงกันครับ เพลงประจำครับอันนี้ นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศของห้องจัดเลี้ยงครับ เทแชมเปญนะครับ นี่ครับเสียง background ครับมีคนอยู่ในห้องจัดเลี้ยงครับ เสียงเปียโนนะครับ
朋友
นักร้องครับนี่บัสโซ่ครับเสียงใหญ่ๆนะครับ
越来越多，但是寂寞并不因此而少一点。
นี่ครับ
屋子里如果没有朋友来，
ก็ที่ให้ใช้ test เพลงนี้นะครับเป็นเพราะว่าเพลงนี้มันฟังง่ายครับและรู้ว่า
就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。
ชุดลำโพงเนี่ยตอบโจทย์จริงๆครับ
窗外车水马龙，我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。当然，寂寞并不代表空虚，
อ่าแล้วลองฟังที่เป็นเบสนะครับ
在某些时候。
เพลงนี้ครับ นี่ฮะหนักลึกขึ้นทันทีครับ โอเคแล้วต้องบอกว่ารถคันนี้ครับก็ได้รับความไว้วางใจนะครับจากคุณแชมป์ศุภวัฒน์เลยครับที่เป็นนักร้องและนักแต่งเพลงนะครับนะครับผมอยากจะคุณแชมป์มานั่งอยู่ด้วยครับก็อยากจะขออนุญาตสอบถามครับว่าฟังชุดนี้แล้วเป็นไงครับ
สวัสดีครับ
ครับ
บอกได้เลยนะฮะสำหรับใครที่ขับซีรีส์สามรุ่น F สามสิบ นะฮะ
ครับ
ชุดนี้ตอบโจทย์มาก ๆ ครบทั้ง High ทั้ง Mid Range ที่สำคัญถ้าคุณชอบความหนักแน่น เบสตัวนี้เนี่ยไม่ใหญ่เกิน ไม่ต้องเจาะไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบเสียงเบสนุ่มนะครับเอ่ออาจจะไม่ลึกแต่คือนุ่มและก็เด้งแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณชอบฟังแนวเพลงป๊อปฮิปฮอป อี ดี เอ็ม ชุดนี้ได้หมดเลยนะฮะ
แล้วที่สำคัญครับคันนี้ผมเชื่อว่าตอบโจทย์เพราะว่าทุกอย่างมันตรงรุ่นหมดแล้วก็ใช้เวลาติดนานไหมครับคันนี้
แป๊บเดียวเองนี่ผมมานั่งรอประมาณ สอง ชั่วโมงนิดๆนะฮะ
โอเค
แล้วก็ขอขอบคุณ Mirage Audio ด้วย ดูแลเป็นอย่างดีฮะ มีข้าวให้ทาน <laughs> คือพาไปสำรวจความเป็นมาตรฐานนะฮะของสถาบันเครื่องเสียง ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ชอบนะครับในเสียงเพลง และอยากจะได้คำปรึกษาดีๆ ผมแนะนำฮะ พี่โรด Mirage Audio ฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับใครที่ฟังวิทยุ จันทร์ถึงศุกร์ครับ ตั้งแต่ สองทุ่มถึง ห้าทุ่ม อย่าลืมหมุนมาที่ Met หนึ่งศูนย์เจ็ด เอฟ เอ็ม นะครับ For Life and Music กับผม ดี เจ แชมป์สุภวัฒน์และก็ ดี เจ แม็ปวงศธรควันธรรม ฝากไว้ด้วยครับ
นี่นี่ครับตัวจริงเสียงจริงมาอยู่ที่นี่แล้วครับโอเคขอบคุณมากครับพี่แชมป์ครับวันนี้ต้องเรียกน้องแชมป์ดีกว่าครับ
ขอบคุณครับ <laughs>
โอเคครับขอบคุณมากครับกับรีวิวที่ดีๆแบบนี้ครับโอเคครับผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ก็จบไปแล้วนะครับกับเทคโนโลยีเจ๋งในรถคันนี้นะครับ อย่าลืมกดถูกใจนะฮะกด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ในรถแบบนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
一十百千一万十万百万一千万一億。